สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมท่านที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์สดนี้ด้วยเนาะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเข้ามาในไลฟ์สดนี้แล้วแคทฝากกดไลค์และกดแชร์ไลฟ์นี้ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะทุกข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการทำศัลยกรรมค่ะ เนื่องจากว่าในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมแคทมีพาคุณผู้ชมเนาะไปรับชมนะคะเป็นบรรยากาศภายในห้องผ่าตัดกับเคสผ่าตัดขากรรไกรเนื่องจากคนไข้มีปัญหาปากอุ้มและคางยื่นนะคะ ก็วันนี้เนี่ยทางคนไข้ก็เข้ารับการผ่าตัดกับทางแพทย์ของเรานะคะ เป็นรูปแบบของการผ่าตัดแบบ Surgery First เป็นการผ่าตัดก่อนแล้วค่อยจัดฟันทีหลัง และเป็นรูปแบบของการผ่าตัดแบบไม่มัดฟันค่ะ ซึ่งการผ่าตัดแบบไม่มัดฟันเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวสำหรับในไลฟ์นี้ค่ะ คุณผู้ชมแพทย์จะพาคุณผู้ชมมารับชมกันนะคะ การมีใบหน้าที่เข้ารูปนะ ฟันสบกันอย่างเหมาะสม ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนรู้สึกมั่นใจในใบหน้าของตัวเองเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังทำให้การใช้ชีวิตน้องไม่ว่าจะเป็นการหายใจการกินเป็นปกตินะคะ ตรงกันข้ามเนาะกับผู้ที่มีปัญหาฟันไม่สบกัน เพราะว่าอะไรนะคะ คนที่มีปัญหาฟันไม่สบกันแน่นอนจะเกิดปัญหาเรื่องของขากรรไกรค่ะ บางท่านเวลาขยับปากทีนึงเกิดเสียงขากรรไกรดังก๊อบแก๊บบางท่านเวลาทานอาหารเนาะทานข้าวจะกัดเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ขาดนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในปัญหาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของโครงหน้าขากรรไกรการศัลยกรรมกับเราไม่ได้แค่ในเรื่องของความสวยอย่างเดียว รูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรทำให้การใช้ชีวิตของเรานั้นมันง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาตรงนี้นะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวในวันนี้แค่จะพาคุณผู้ชมเนาะมารับชมนะคะ เป็นเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกรกันดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าคนส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าใครบ้างที่เหมาะสำหรับการเข้ามารับการผ่าตัดขากรรไกรกับเรา ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมภายในไลฟ์สดนี้แล้วเนาะรู้สึกมีคำถามนะคะ หรืออยากที่จะสอบถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับนะคะการผ่าตัดขากรรไกรหรือว่าศัลยกรรมปรับโครงหน้าเนาะด้วยการผ่าตัดขากรรไกรนะคะ ก็จะมีส่วนช่วยเนาะในเรื่องของการหายใจการกินที่เป็นปกติด้วยตรงกันข้ามกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของฟันไม่สบกันหรือขากรรไกรเบี้ยว กลับประสบปัญหาเรื่องพวกนี้เป็นอย่างมากนะคะ การผ่าตัดขากรรไกรร่วมจัดฟันจึงเป็นการแก้ปัญหาที่ค่อนข้างตรงจุดค่ะ แต่เนื่องจากการผ่าตัดนี้นะคะเป็นการผ่าตัดที่มีหลากหลายเทคนิคนะหลากหลายการดูแลรักษาและใช้ระยะเวลานาน การเลือกวิธีที่อำนวยความสะดวกนะคะต่อไลฟ์สไตล์ของเรานะคะจึงเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆค่ะคุณผู้ชมด้วยเทคนิคการผ่าตัดขากรรไกรแบบไม่มัดฟันอาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าตัดสินใจสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านเนาะที่สนใจนะคะเป็นรูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยแค่ต้องแจ้งอย่างนี้เลยว่า หลายๆท่านเคยได้ยินมาอาจจะต้องมีการจัดฟันก่อน 3-4 ปีถึง 5 ปีบางท่านจัดฟันตั้งแต่ช่วงสมัยมัธยมจน ระยะเวลาผ่านไปนะคะมหาลัยและเรียนจบถึงเพิ่งได้มีโอกาสได้รับการผ่าตัดซึ่งมันกินระยะเวลาค่อนข้างนานและคนที่ไม่มั่นใจกับใบหน้าต้องทนอยู่กับความไม่มั่นใจตรงนั้นไปอีกนานหลายปีค่ะแต่รูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรกับเราหนึ่งเลยค่ะเป็นการผ่าตัดแบบ Surgery First คนไข้สามารถเข้ามารับการผ่าตัดได้เลยค่ะเนาะเราค่อยทำการจัดฟันระยะเวลาอาจจะกินระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ2ปีเพียงเท่านั้นรวมจัดฟันแล้วนะคะและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชม การจัดฟันการผ่าตัดขากรรไกรกับเรานะคะไม่ต้องมัดฟันค่ะไม่ต้องมัดฟันนะคะถามว่าทำไมถึงไม่ต้องมัดฟันเราต้องแจ้งอย่างนี้เลยค่ะว่าทางแพทย์เนี่ยสามารถกำหนดจุดที่แน่นอนในการผ่าตัดขากรรไกรได้การผ่าตัดขากรรไกรเรานับว่าเป็นหัตถการใหญ่นะเรารับว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่เมื่อไรก็ตามที่มันเป็นการผ่าตัดแบบ surgery first เนาะเราจะต้องดำเนินการโดยแพทย์เฉพาะทางเท่านั้นซึ่งทาง Vertex ของเรานะคะก็จะมีการดำเนินการเนาะโดยคุณหมออมรพงษ์วชิรมนค่ะหนึ่งในทีมแพทย์จากรายการ Let Me in Thailand เนาะและมีการใช้ในส่วนของตัวเทคนิค NemotecV เข้ามามีส่วนช่วยทำให้เราสามารถผ่าตัดให้กับคนไข้ได้เลยทันทีแล้วค่อยมาจัดฟันทีหลังค่ะและสำหรับการ ผ่าตัดเนาะขากรรไกรและแบบไม่มัดฟันนะคะข้อดีก็คือ สำหรับการผ่าตัดขากรรไกรค่ะคุณผู้ชมนะข้อดีนะคะของการผ่าตัดขากรรไกรแบบไม่มัดฟันนะคะก็คือทางคนไข้เนี่ยสามารถที่จะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้เนาะคือทางคนไข้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกตินะคะได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวคุณผู้ชมท่านใดนะคะเข้ามาในไลฟ์สดนี้แล้วนะคะแล้วมีคำถามอะไรนะคะเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกรเนาะเดี๋ยวสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาภายในไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะก็เดี๋ยวสำหรับในไลฟ์นี้ค่ะคุณผู้ชมก็จะให้คุณผู้ชมเนาะรับชมนะคะเป็นเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกรกันนะแล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะมี แนะนำนะคะเป็นเรื่องของตัวโปรโมชั่นของเราด้วยเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันที่25เดี๋ยวเราจะมีโปรนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาด้วยคุณผู้ชมค่ะ การผ่าตัดกับเรานะคะคนไข้จะไม่สามารถที่จะกินอาหารหรือว่าพูดคุยได้ปกติเป็นเวลามากกว่า1สัปดาห์หมายถึงว่าอันนี้ถ้าเป็นกรณีมัดฟันเนาะเทคนิคนี้เนี่ยจึงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้เวลาพักฟื้นที่น้อยนะคะใช้เวลาในการรักษา ให้ฟันสบกันเนี่ยไม่นานไปกว่าแบบมัดฟันนั่นเองนะคะดังนั้นข้อดีนะคะของการผ่าตัดแบบไม่มัดฟันก็คือคนไข้สามารถพักฟื้นได้เร็วใช้ชีวิตแบบปกติได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของข้อดีของการผ่าตัดด้วยการใช้เทคนิค NemotecV นะคะก็คือคนไข้เนี่ยไม่ต้องมัดฟันเมื่อไม่ต้องมัดฟันจะสามารถที่จะกลับมาทานอาหารอะไรแบบนี้เนาะได้แบบเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งปกติแล้วถ้าหากว่าเป็นการมัดฟันอาจจะต้องเป็นการดูดน้ำข้าวจากสลิงอะไรแบบนี้เนาะก็ระยะเวลาในการรักษามันก็จะล่นลงมาค่ะถ้าจากในรูปนะคะอันนี้เนี่ยจะเป็นข้อดีจากการที่เรานะคะมีการใช้ในส่วนของตัวเทคนิค NemotecV เข้ามาเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการใช้นะคะในส่วนของตัวเทคนิค NemotecV นะคะคุณผู้ชมทำให้การผ่าตัดเนี่ยมันเกิดในเรื่องของความแม่นยำด้วยเนาะแล้วก็เหนือกว่า CT สแกนแบบปกติทั่วไปอันนี้ลองเข้ามารับชมนะคะลองเข้ามาฟังก่อนได้นะคะในส่วนของการผ่าตัดขากรรไกรกับทางเราเนาะเราจะพยายามให้ความแตกต่างนะคะในเรื่องของขากรรไกรเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลนะคะกับคุณผู้ชมเนี่ยให้ชัดเจนที่สุดว่าการมาผ่าตัดขากรรไกรกับเราเนี่ยมันจะดียังไงเนาะ สำหรับการผ่าตัดขากรรไกรนะคะจะแก้ไขปัญหาปากอูมปากยื่นได้ด้วยสำหรับใครที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้นะคะใครที่กำลังประสบปัญหาตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากอูมปากยื่นฟันยื่นปากอูมอะไรแบบนี้นะคะปกติคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเช็ครูปร่างหน้าตาตัวเองผ่านกระจกด้วยเหตุนี้คนเราเนี่ยมักจะกังวลส่วนของใบหน้าตนเองเมื่อมองจากด้านหน้ามากกว่าแต่ในกรณีบุคคลอื่นมองนะคะจะเห็นด้านข้างใบหน้าของตัวเราเท่ากันกับด้านหน้าและมุมด้านข้างเนี่ยจะมองเพียงครู่หนึ่งเท่านั้นก็สามารถเห็นความเป็นมิติของใบหน้าได้หากเช็คใบหน้าในมุมหน้าตรงและใบหน้าในมุมหน้าข้างแล้วเห็นถึงความผิดปกติเนาะของใบหน้าก็ควรที่จะเข้ารับการแก้ไขเลยเนื่องจากว่าเป็นส่วนที่บ่งบอกถึงภาพลักษณ์ของแต่ละบุคคลค่ะเนาะตรงนี้เนี่ย ในส่วนของตรงปัญหาตรงนี้เราสามารถที่จะสังเกตด้วยตัวเองได้เลยจากการส่องกระจกทุกๆวันหรือว่าจากคนรอบข้างที่พูดกับเรามาเนาะสำหรับนะคะผู้ที่มีปัญหาปากอูมเนี่ยมักมีปัญหาฟันยื่นบางท่านเนี่ยมีปัญหาฟันยื่นแต่ไม่แน่ใจว่าเราควรได้รับการผ่าตัดขากรรไกรหรือเปล่าหลายๆท่านก็เลือกที่จะแก้ไขปัญหาฟันยื่นด้วยการ ดัดฟันนั่นเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากว่าการดัดฟันเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการทำให้ฟันของเราเนี่ยหรือว่า โครงหน้าของเราเนี่ยกลับเข้าไปสู่แบบปกตินะคะเราก็จะต้องได้รับการแก้ไขด้วยการผ่าตัดขากรรไกรนั่นเองค่ะส่วนใหญ่แล้วสาเหตุที่ทำให้ปากอูม สาเหตุที่ทำให้ปากอุ้มก็อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ที่สืบทอดกันภายในครอบครัว เกิดจากโครงสร้างของขากรรไกรผิดปกติ กระดูกขากรรไกรยื่นยาวหรือว่าสั้นกว่าปกติค่ะ ขากรรไกรทั้งบนและล่างไม่อยู่ในแนวเดียวกัน เกิดจากความผิดปกติในการเรียงตัวของฟันเนาะ ฟันยื่น การสบฟันผิดปกติ ฟันซ้อนเกมากๆนั่นเองค่ะเนาะมีโปรอะไรบ้างคะได้เลยค่ะคุณแพรวาเดี๋ยวแคทแอบแจ้งโปรให้เลยนะท้ายไลฟ์เดี๋ยวติดตามได้เลย อันเนี้ยแอบอธิบายนิดนึงว่ารูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรของเราเนี่ยเป็นรูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรแบบ Surgery First และเป็นรูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรแบบไม่ต้องมัดฟัน ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยจะเห็นเนาะทั้งในเรื่องของข้อดีนะคะของตัวการผ่าตัดขากรรไกรแบบไม่มัดฟันกันละที่นี้ถ้าว่าด้วยเรื่องของข้อเสียเนี่ยเราต้องบอกอย่างนี้เลยว่าถึงแม้มันจะมีข้อดีอยู่หลายข้อ แต่หากคนไข้เลือกใช้เทคนิคผ่าตัดขากรรไกรแบบไม่มัดฟัน จากคลินิกที่ไม่ได้มาตรฐานอาจทำให้กระดูกขากรรไกรเคลื่อนออกจากตำแหน่งที่จัดวางไว้ได้ฟันไม่สบกันเท่าที่ควร และการดูแลรักษาหลังการผ่าขากรรไกรอาจยากกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ เนื่องจากการศัลยกรรมขากรรไกรเนี่ยเป็นการผ่าตัดใหญ่ คนไข้จึงควรเลือกคลินิกที่ได้มาตรฐานและปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง ศึกษาวิธีดูแลตัวเองก่อนและหลังการผ่าตัดขากรรไกรอย่างละเอียดค่ะ เพื่อความปลอดภัยที่สูงมากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับนะคะคุณผู้ชมในไลฟ์วันนี้เนี่ยแคทก็เลยพาคุณผู้ชมเนาะมารับชมเป็นเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกรแบบไม่มัดฟัน และเป็นรูปแบบของการผ่าตัดขากรรไกรแบบ Surgery First วันนี้มาอธิบายให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าปัญหาของเราเนี่ยมันเหมาะสำหรับการแก้ไขด้วยการผ่าตัดขากรรไกรหรือเปล่า อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมจากที่แคทได้แจ้งไปเนาะปัญหาส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาเรานะคะคนไข้ที่เข้ามาหาเราเพื่อรับการผ่าตัดขากรรไกรก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของปากอูมฟันล่างคล่อมฟันบนฟันบนคล่อมฟันล่างปัญหาฟันไม่สบกันปัญหาเรื่องการเรียงตัวของฟัน ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยเราเห็นแล้วเรามีโอกาสที่จะต้องได้เข้ารับการผ่าตัดขากรรไกรแต่ยังไม่มั่นใจว่าสามารถแก้ไขด้วยการจัดฟันธรรมดาได้หรือเปล่า หรือเราควรที่จะเข้ามารับการผ่าตัดขากรรไกรหรือเปล่า ตรงนี้สามารถที่จะส่งรูปเข้ามาประเมินกับทางเราออนไลน์เบื้องต้นได้ฟรีค่ะ เราต้องแจ้งอย่างนี้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นยุค New Normal เนาะการใช้ชีวิตนะคะของเราเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นตอนนี้ทาง Vertex Clinic เรามีให้บริการในรูปแบบของการปรึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ค่ะ ซึ่งการปรึกษาผ่านช่องทางออนไลน์ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมเนาะส่งรูปเข้ามาผ่านช่องทาง inbox ได้เลย แล้วแจ้งเราเข้ามาค่ะ ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีความไม่มั่นใจ ในส่วนใดของใบหน้าเบื้องต้นทางแพทย์จะพิจารณาจากรูปที่คุณผู้ชมเนี่ยส่งรูปเข้ามาผ่านทาง inbox รอระยะเวลาประมาณ 2-3 วันหลังจากที่ส่งรูปเข้ามาทางแพทย์จะมีการประเมินและเมื่อประเมินเสร็จสิ้นเรียบร้อยจะส่งผลประเมินให้กับทางคุณผู้ชมที่ส่งรูปเข้ามาค่ะสำหรับในเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยหากคุณพี่แพรว่าสนใจเดี๋ยวทางพี่แอดมินจะทำการแจ้งโปรโมชั่นส่วนตัวให้เลยเนื่องจากว่าราคานะคะในส่วนของตัวโปรโมชั่นนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วด้วยและสุดท้ายนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจากที่คุณผู้ชมได้รับชมเรื่องของการผ่าตัดขากรรไกรไปหลายๆท่านเริ่มมองเห็นภาพ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทีนี้แคทขออนุญาตฝากไว้นิดนึงค่ะสำหรับวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะคะตรงกับวันคริสต์มาสเราจะมีกิจกรรมโปรกล่องสุ่มค่ะโปรกล่องสุ่มเนาะซึ่งจะมีให้2ราคาตรงนี้สามารถติดตามรายละเอียดที่หน้าเพจได้เลยค่ะเป็นการสุ่มศัลยกรรมที่จะดำเนินการโดยคุณหมออมรพงษ์วชิรมนหนึ่งในทีมแพทย์จากรายการ Let Me in Thailand สำหรับโปรที่คุณผู้ชมเห็นราคาที่คุณผู้ชมเห็นเป็นราคาที่เรารวมค่าวิสัญญีแพทย์รวมถึงค่าดมยาแล้วเรียบร้อยใครไม่มั่นใจเรื่องของโครงหน้าครั้งนี้คือโอกาสดีค่ะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะคะของ Vertex Clinic ของเราเนาะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะวันที่ 25 ธันวาคมเวลา 11 นาฬิกาส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในเรื่องของตัวกล่องสุ่มอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตอนนี้สามารถที่จะดูหน้าเพจได้หรือ inbox เข้ามาสอบถามกับทางเราผ่านช่องทาง inbox ได้นะคะสำหรับในไลฟ์วันนี้เนาะแคทก็ขออนุญาตแนะนำเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมปรับโครงหน้าด้วยการผ่าตัดขากรรไกรเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะคุณผู้ชมในไลฟ์ต่อๆไปครั้งหน้าแคทจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรับชมกับเคสผ่าตัดเคสไหนนั้นติดตามได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะวันเสาร์ที่ 25 เวลา 11 นาฬิกาเรามีนัดกันเนาะสำหรับโปรกล่องสุ่มศัลยกรรมติดตามไลฟ์สดไว้ได้เลยค่ะสำหรับในไลฟ์วันนี้ค่ะแคทขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะขอบพระคุณนะคะคุณผู้ชมทุกๆท่านมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ